สวัสดีครับพบกับช่องแมงทัพูชาแนลนะฮะมันเป็นทำพิธีอะไรกันเนาะนะครับ
วันนี้วันที่หนึ่งนะคะมา
อ๋อวันนี้จะมาจุดธูปองค์ปู่นะฮะ FC ยาชิ
ร่มบอกอุ้ยแดด แดดจ๋า
เวลาเที่ยงพอดีเลย
ยาชีอีกแล้ว ปวด
แก๊งเดิมด้วยนะ
เราจะมาขอพรกันนะพี่นะก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่องค์ปู่เรา
ได้หรือยัง
อืมในจุด
ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ
คนลุกไหม
อืม
เข้าห้องน้ำด่วนลูก
โอ้เปรี้ยวถึงกับคนลุก
ย่าบักไว้ตรงใบายสีเลย หันหน้าทางนี้หันหน้าทางนี้เออนั่นแหละ
เรามาลุ้นกันนะฮะ FC
ยอด
อ่าโอเค
อืม
ให้สีเราก็จะมารอดูนะครับว่า
อ่า
จะเป็นเลขอะไรสินะครับเราจะมารอ
มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ยังยังครับเอาไปก่อนแล้วถ่ายใหม่
กลับก่อน
เออ
ไม่นะ
ครับพี่นี่ก็กำลังขอพรอยู่ครับพี่ครับ
เดี๋ยว
มาขอพรนะฮะ
ขอพรกันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้วิจารณญาณ
แม่น้ำหนึ่งเนาะ
เนื่องจากตอนนี้อากาศร้อนมากนะฮะ
ใช่
ทุกช่องก็เลยหลบแดดเข้าไปใต้ต้นไม้น้อยๆนะฮะ
อากาศร้อนทุกช่องหลบแดด
นะครับพี่เสือ
เอามาลุ้นกันนะฮะ
เราจะมาขอพรองค์ปู่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
เรามาลุ้นนะฮะ
อ๋อ
สุดท้ายของวันนี้
ของคือของท้ายของงวดนี้ครับ เพราะว่าปู่จะต้องย้ายแล้วครับ
ของวันนี้
ครับผม
อืม
ต้องย้ายแล้วครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับ
อื ม ไม่ใช่ครับวิจารณะ
จักรยาน
อ๋อพิจารณานะครับ โอเคครับผม
อืม
โปรดใช้วิจารณะ
มีอะไรเหรอคะคุณแม่ที
ฮะ
จักรยาน
มีอะไร
อ๋อไม่มีอะไรครับผม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ดูเบิ้งนี่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เออ
อ๋อดีค่ะ เนาะ
ป้าดาปันหน้าไปไหน
ค่ะ ฟันหน้า
ปันหน้าเจ้าไปไหน
ปาน่า
เอาหลุดหายค่ะ
ฮะ
มันหลุดหาย
เอารุ่นหายบอกอ๋อโอ
ค่ะ
อืม
เคครับ
เคี้ยวของเคี้ยวของแข็งเคี้ยวไปเคี้ยวมาหลุดออกเลยค่ะ
โอเคครับแต่ว่าด่าเข้ารบกันบ้างรอก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้ยร้อนพ่อจ๋าแม่จ๋า
อ๋อ
ตอนนี้แดดร้อนมาก
ลุ้นนะฮะ FC
แม่ดามาหลบโลกใต้นี้
จ้ะจ้ะ อ๋อยาชิบอก
ใกล้แล้ว FC ใกล้แล้วนะฮะ
จะทันไหมล่ะนี่
นี่ขึ้นโผล่ออกมาแล้ว
จะทันไหม
ฮะ
จะทันไหมวันนี้
ทันแล้ว
เนื่องจากตอนนี้ร้อนมากนะฮะทุกคนไม่สามารถกางแจ้งได้เลยนะ
โผล่แล้ว FC เลขขึ้นมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
เลขลุ้นแล้วเนี่ย
นะเมื่อกี้พี่นาทีบอกแล้วนะฮะว่า
อืม
เป็นการมาขอพรนะขอโชคลาภจากปู่เป็นครั้งสุดท้ายงวดสุดท้ายนะครับ
ครั้ง งวดสุด ใช่ โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ
งวดสุดท้ายก่อนที่จะย้ายองค์ปู่นะ
เห็นตัวเลขแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
นี่ไงกำลังโผล่ออกมาเนี่ย เนี่ย
อ้าวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วใกล้แล้วนะฮะใกล้แล้วนะ FC เห็นโผล่ออกมาแล้ว
ขออนุญาตถ่ายเด้อ
เห็นแล้วนะ
เห็นแล้ว
ขออนุญาตถ่ายเด้อ
อะทางนู้นเขาแซวอะไรกัน
ขออนุญาตถ่ายเด้อ
อืม
ขออนุญาตถ่ายจุดธูปขอเลขกันด้วยนะ
ใกล้แล้วนะ FC
เลขขอเป็นครั้งสุดท้าย
ลุ้นลุ้น เอาโผล่ขึ้นมาแล้ว FC
ดูบุหรี่ใครจะต้องถ่ายเรา
โผล่แล้วโผล่แล้วโผล่แล้ว <laughs> ขึ้นมาแล้วครับ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะฮะ
ทันทันทัน
เป็นแล้ว
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้จักรยานในการรับชมนะครับ
ขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวฟันไปไหน ฟันไปไหนเอออ๋อ
ขึ้นมาแล้วครับ
ที่หลังเขาบอกว่าฟันไปเที่ยว
อ๋อฟันไปเที่ยว
เดี๋ยวฟันอะฟันไว้
ตัวอะไรครับขึ้นมาแล้ว
ฟันน้ำนมหลุดไปแล้วค่ะ
นะ
ฟันแท้ยังไม่งอกค่ะ
โอ้ อะไรนะ อะไรนะ
ฟันน้ำนมหลุดไปแล้วค่ะ
รอฟันแท้
เดี๋ยว รอฟันแท้กลับมาใหม่ค่ะ
โอเค โอเคครับแซวแซวประดา
ฝากด้วยนะคะ
ช่องอะไร
ช่องไม่ดาแฟมิลี่ค่ะ
โอเคครับ ฝากประมาณร้อยครั้งนะครับผู้ตามเพิ่มไหม
เอาเพิ่มค่ะ
โอเค
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
พอแล้ว เลขเก้าหรือเลขศูนย์ FC
คิดถึงเปล่าได้
เห็นไหม เก้าเลขศูนย์
เขาเอง ถ้าจะถ้าจะลงลงเขาคนเดียวเขารับผิดชอบเอง
รับรับรถทัวร์
แล้วก็ตัวคือเราเรามาขอพรเพื่อเพื่อองค์ปู่เนี่ยจะอยู่กับเราจะอยู่กับเราเป็นครั้งสุดท้าย เราก็เลยมาขอพรขอตัวเด็ดกับปู่
เลขอะไร FC
ให้ได้มีปัจจงปัจจัยในการอ่าดำเนินชีวิตต่อไปหรือว่าอะไรต่อไปกับ FC ให้ปู่ช่วยเราครับให้ปู่ช่วยเรา อ่านะครับ ไม่หยุดเลยครับดูดูดู
เห็นหรือยัง
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
ใช่ใช่
ตัวแรก
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ตัวแรก สุดแล้ว
โอ้โหนี่นะฮะ มุมนี้สวยงามมากนะฮะ FC นะฮะ
ย้ายจุดเอง
มุมนี้เห็น
เพราะว่าต้องให้ผู้ใหญ่จุด
นะฮะความงดงามขององค์ปู่
เพราะว่า
เห็นแล้วตัวแรกนะครับ FC นะฮะ
ดอกไม้สีแดงนะฮะ โอ้โห ทุกคนดูนะเห็นไหมครับ
ท่าน ท่านไม่อยู่แต่ท่านย้ายไปแล้วเจ้าของไงใช่ปะ
สวยมาก สวยมาก อ่ะ ไปดูใกล้ๆนะครับทุกคน
ก็เลย ก็เลยของ
ตัวแรกมาแล้ว
มาแล้วนะฮะตัวแรกมาแล้วนะฮะ
ตัวแรก
ตำรวจจะไม่เข้าเลยเดี๋ยวตีจะ
นะฮะเมื่อกี้พี่นาทีได้บอกแล้วนะฮะอยากจะขอพรปู่
ไม่คิดว่า ให้ยาแก้
นะฮะเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะย้ายไปเลขศูนย์นะฮะทุกคน
อะไรอ่ะ
อ่า ตัวเลข
เรียนมา
เลขแรกมาแล้วนะฮะเลข ด้านบนสุดนะฮะเลขด้านบนสุดนะฮะแต่ตอ่นนี้อากาศร้อนมากนะฮะ
ใช อ่า
ขอหลบเข้าร่มก่อนนะฮะไม่ไหวนะครับร้อนมาก
ตัวที่สองก็จะตามมาใน FC นะ ที่สองมาแล้ว เรามาลุ้นตัวที่สองนะ FC นะฮะ
อย่างย่านี่ยังไปได้แม่พีก็ยังไปได้ไปลำที่นู่น
ตัวที่สองมาแล้ว
ไปเห็นมีลูกน้อยมี
แต่ว่าผมร้อนอยู่นะ ร้อน
อย่าเพิ่งพูดเราเรียกอะไร
ยังไม่พูดครับ
FC
ใจหายค่ะ ใจหายที่อยู่ด้วยกันมาแล้วก็ต้องจากกันแล้ว เหมือนกับ นับเวลาถอยหลังที่เขาจะยกไปแหละ
อืม
ไม่อยากให้ถึงวันนั้นนะแบบนี้
ยังไม่อยากให้ถึงวันนั้นเลยนะ อยาก
ใช่ ทุกคนก็
ยังให้อยู่ อยากให้
ให้อยู่
คืออยากพูดง่ายๆอยากให้หยุดเวลาไว้แค่นี้
อยู่อะไร ใช่
เนาะ
เนาะอ่า
อยู่
ทุกคนเป็น
ใช่
อยู่กับเราที่
แบบนี้
ใช่อยากอยู่กับเราอยาก
นี่
องค์ปู่จะได้อยู่กับ
อยากอยู่ด้วยกัน
พรุ่งนี้
เราไปนาน
มีข่าวดี
อะไร เอา
ว่าจ้า
อะไรอีกแล้ว
แล้ว
รอชมพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้ถึงบอกได้
มีข่าวดีอีกแล้ว
ๆอ้าวโอ้
อืม
พรุ่งนี้ถึงค่อยบอก
พรุ่งนี้ก็ออกได้
อืม
อืมรู้แล้ว
รู้ยัง
รู้แล้ว
เออรู้แล้วเงียบไปก่อน
อ้าว
อ้าว
เรียนไว้ก่อน
เงียบไว้ก่อน
แอด
อ่า
เราจะได้กัน
แอดมินก็รู้แล้ว
เราจะได้กรีดกันทั้งกกอก
เหรอคะ
อืม
อืม
โอ
เดี๋ยว
มีกรีด
อื้ม
ย
มีกรีดทั้งกกอก
อ่ะ ไปไปดูมันเหลือนาที
ไปตามอ้าวไป
ไป
เดียวปะไปดู
จะเลยค่ะ
อ้าวโอ้โห
อ่าลุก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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเว้ามาได้ตัวเด้อ
เอาเอาโหโห
ฮะ
ได้ตัวเด้อ
ได้ตัวเดอไปว่า
ตัวไหน
เลขศูนย์
ได้เลขอะไร
คะ
อ๋อ ได้ตัวเดอ
อันดับแรกน่ะ เห็นเลขศูนย์ก่อน
ศูนย์อะไรยังไงต่อ
ศูนย์ต่อไปยังไม่ตัวเดียว
ตัวเดียว
ยังไม่ออกเพราะว่า
ได้ตัวเดียว
มันร้อน
มันร้อนมากนะ FC นะฮะ เรารออยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ
อ่า อืม นะครับ
เนื่องจากอากาศร้อนมากเลข
อ่ะเดี๋ยว เบ้นนะวิจารณญา
นี่
ออกมา
ณนะ
นะครับ
แค่ตัวเดียว
คะ
ก็ดูกันอยู่นะฮะ
นะในคลิป
พักหนึ่งก่อนนะฮะ
ก็กำลังลุ้นกันอยู่นะฮะ FC
ปู่ขอนะคะ ปู่ เอาเอาเด็ดๆเลยนะคะ งวดนี้นะคะ ปู่ ทิ้งมรดกไว้ให้ลูกหลานด้วยเด้อ
อืมแม่น
จะได้ระลึกถึงนะคะ
นี่แหละปู่บอกว่าให้
ปู่นะ
ครับผม
ทิ้งมรดกให้ตรงนี้แหละ
เอ๊ะเขาได้ยินเราพูดหรือเปล่า
แสดงว่าหมดแล้วใช่ไหมออกมาแล้ว
มองเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้อากาศก็ร้อนสวยงามมากนะ FC ครับ
ขอตัวเด็ดๆนะปู่เด้อทิ้งไว้ให้ลูกให้หลานสมบัติสมบัติ
นี่นะครับต้น มุมนี้
แต่เอฟส่ง FC ลุงพลป้าแต๋นทุกคน
ข้างหลังน้องใหม่แล้วข้างหลังมันยังลุ้นขนาดนั้น
อืม ข้างหลังคนเบิด
เออข้างหลังหัวโผล่แล้ว
โอ้โห
หัวเริ่มโผล่แล้ว
อืมควันเยอะมากเลย
อืมเดี๋ยวโต
เก้า
สาม
โผล่แล้วนะโผล่ตัวที่สาม
สอง สอง
สอง
เฮ้ย
เอา
เจ้าพ่อที่
เอาเอาเอา
เออว่ะ
เอาเอา
อ้าวทำไมมันหมุนไปเรื่อยๆล่ะ
เอ้ยสามเปล่าศูนย์
สอง สอง
สอง
หนูว่าสองนะ
ช็อตเด็ดนะครับ ตัวเด็ดนะครับ
สองหรือสาม
สองสอง
เออสองกับสามเลย
ไม่
สอง
วันสามนะ
เห็นอยู่วะ ไม่เห็น
นึกว่าสอง
เห็นมันเนี่ย
ศูนย์สาม
ไม่เห็น มันบังทุกคนหมดเลย
หนู หนูว่าสองนะ
สอง
รวมกันหลายคนก็มองไม่เห็นอยู่ดีเนาะ
ก็ย้ายให้ไปก็ได้เองคลายสองเนาะ
สอง
สองศูนย์สามสอง
โอเคสี่ครับศูนย์สามสองนะครับ
ตามนี้นะคะ
ศูนย์สาม
โอเคค่ะ
สอง
อะเดี๋ยว
สอง
สำหรับ
นะครับ
สาม
คลิปนี้ก็ฝาก
ผม
สองสามศูนย์
ไว้เพียงแค่นี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ประมาณนี้นะฮะเนาะคลิปนี้ก็คือสรุปนะครับ 032 นะ FC อ่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ช่องแมงครับผู้ชาแนลครับผม。